สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสำหรับชาวนอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ จะเอามาสปอยให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันเช่นเคย โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า NGK ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แอคชั่นการเมืองภาษาทมิฬอินเดียปี สองพันสิบเก้า ที่เขียนและกำกับโดยเซวารากาวัน นักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คือสุริยา รับบทเป็นสินกรรม ไม่ใช่ ต้องเรียกว่ากุมารัน พ่อหนุ่มชาวไร่ชาวสวนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้น จึงตัดสินใจลงเล่นการเมือง ซาอีพาลาวี รับบทเป็นกีตา ภรรยาสุดที่รักของกุมารัน รักุลปริสซิง รับบทเป็นวรรณตี หัวหน้า พี อาร์ สุดเข้มที่คอยปลุกปั่นผู้คน โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือ กุมารัน พ่อหนุ่มชาวเกษตรที่ต้องการเปลี่ยนแปลงระบบสังคมให้ดียิ่งขึ้น แต่ยิ่งเขาทำไปเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ยิ่งมีแต่ปัญหาที่จะตามมา เขาจึงตัดสินใจลงเล่นการเมือง เพื่อที่จะใช้อำนาจเหล่านี้มาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดียิ่งขึ้น กุมารันจะสามารถฝ่าอุปสรรคและทำตามความต้องการได้หรือไม่ ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันเน่ น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆถูกลิขสิทธิ์แล้วล่ะก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ Prime Video เลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับผมเปิดเรื่องมาในคืนหนึ่งที่ฝนตกพึมพำหลังจากที่กุมารันกลับมาจากสวนของเขา แม่และกีตาก็กำลังรอเขาอยู่ ซึ่งแม่ของเขาก็บ่นที่เขาชอบอยู่ข้างนอก ทิ้งเมียไว้ที่นี่ แถมเขายังจบตั้งปริญญาเอก แต่ไม่หางานดีๆทำ ดันมาทำไร่ทำสวน ซึ่งกุมารันก็บอกกลับไป ว่าให้เขาไปทำงานบริษัทมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่มันไม่เป็นอิสระ พอรูดบัตรประจำตัว เขาก็ต้องถูกขังอยู่ในห้อง ต้องนั่งลงในเก้าอี้แคบๆปวดหลัง จ้องจอคอมพิวเตอร์ทั้งวัน พอถึงกลางคืน ประตูถึงจะเปิดปล่อยเขาไป ฟังไปฟังมาเหมือนอยู่ในคุกซะมากกว่า แต่สิ่งที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้ มันทำให้เขามีความสุข ออกไปแต่เช้าตรู่ตั้งใจทำงานในที่นาของตัวเอง หลังจากกินมื้อเที่ยงก็ไปนอนงีบใต้ต้นไม้ และพอถึงตอนเย็นก็ได้เห็นความสวยงามของตอนค่ำมันเป็นอะไรที่วิเศษและสวยงาม สายลมที่ผสมกับกลิ่นของดิน แค่หลับตาลงและสัมผัสมัน ซึ่งแม่เนี่ยก็บ่นต่อว่าทำไมกีตาถึงตกลงแต่งงานกับเขา เธอคงต้องบ้าแน่ๆ กุมารันเลยดึงตัวกีตามา บอกว่ามันคือความรักยังไงกันล่ะทำเอาท่านแม่นี่เหม็นกลิ่นความรักและก็หยิบไอติมมาให้ ซึ่งทั้งสองผัวเมียเนี่ยก็ผลัดกันอมกันอย่างหวานชื่น ในคืนนั้นระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังนอนกอดกัน กีตาก็มาหอมเขารัวๆอย่างหมั่นเคี้ยว บอกว่าเขาตัวหอม กุมารันเนี่ยก็พูดกลับไป ว่าเขาไม่ได้ฉีดน้ำหอมนะซึ่งกีตาก็บอกว่ามันเป็นกลิ่นหอมของดินมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เธอชอบในตัวเขาต่อมาระหว่างที่กุมารันกำลังนอนอยู่รุ่นน้องของเขาก็โทรมาขอความช่วยเหลือเพราะข้างบ้านผัวเมียได้ทะเลาะกันและไอ้ฝ่ายสามีได้เตะท้องภรรยาที่กำลังท้องแก่ทำให้มีเลือดไหลออกมาซึ่งดึกป่านนี้แล้วก็ไม่มีรถพยาบาลกับรถแท็กซี่เลยสักคันเขาเลยต้องการให้กุมารันมาช่วยตัดไปที่โรงพยาบาลกุมารันก็ได้ส่งคนเจ็บได้ทันเวลาทำให้ทั้งแม่และลูกในท้องปลอดภัยวันต่อมาปานเดียนสสของที่นี่ก็ได้มาออกข่าวสร้างภาพว่าเขานอนไม่หลับทั้งคืนเลยหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่ามีผู้หญิงถูกทำร้ายส่วนทางด้านกุมารันเขาก็ได้ก่อตั้งมูลนิธิของตัวเองขึ้นมาเพื่อช่วยสอนให้ความรู้ต่างๆกับชาวบ้านทำเอาชาวบ้านบางคนไม่ชอบกุมารันเพราะว่าเขาทำให้ลูกชายของเธอต้องลาออกจากงานมาทำงานเป็นนักสังคมสงเคราะห์ซึ่งกุมารันเนี่ยก็เป็นคนรักชาติรักประเทศแบบจัดๆเวลามีข่าวคนเสียชีวิตเพราะความสะเพร่าของรัฐบาลเขาก็จะบ่นโวเวกโวยวายว่าทำไมไม่ทำนู่นนี่นั่นเอาแต่ให้ความสำคัญกับอาวุธแต่กลับไม่สนใจความเป็นอยู่ของประชาชนเอ่ออันนี้มันเป็นบทหนังจริงๆนะครับไม่เชื่อก็ลองไปดูได้ผมไม่ได้พาดพิงใครทั้งนั้นนะจริงๆตัดไปที่คืนหนึ่งกุมารันก็ได้เจอกับกีริที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมกุมารันเนี่ยก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นกีริเลยเล่าให้ฟังว่าเขาไปหาพวก เอ็ม แอล เอ มาเพื่อจะขอเงินไปจัดงานแต่งให้ลูกสาวซึ่งพวกมันก็ขอข้อแลกเปลี่ยนให้กิริเอาลูกสาวมาปรนนิบัติเขาคืนหนึ่งเลยทำให้กิริโมโหมากๆด่าพวกมันไปจนตัวเขาถูกพวกมันลุมกระทืบซะสะบักสะบอมซึ่งกุมารันก็เห็นใจตกลงที่จะช่วยเรื่องเงินทำให้กิริซาบซึ้งน้ำใจมากๆที่กุมารันช่วยเหลือเขาและก็บอกว่าแม้แต่หมาข้างถนนก็ไม่ให้ความเคารพเขากุมารันยังจะเชื่อใจให้เขายืมเงินอีกหรอซึ่งกุมารันก็พูดกลับไปว่าความช่วยเหลือไม่ควรมอบให้โดยขึ้นอยู่กับสถานะหรือความสามารถความช่วยเหลือควรหยิบยื่นให้กับผู้ที่ต้องการมาเลยทำให้กิริหัวเราะขึ้นมาบอกว่าถ้าคนอย่างนายลงเล่นการเมืองลองนึกภาพดูสิว่าประเทศนี้จะดีแค่ไหนซึ่งกุมารันก็บอกว่าพูดเป็นเล่นเขาคงจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่สงบสุขแน่ๆกิริเลยพูดกลับไปว่าเขาเฝ้าดูกุมารันมานานแล้วการเป็นคนธรรมดากุมารันได้ทำสิ่งที่ดีๆมากมายถ้าเขาได้ลงเล่นการเมืองและชนะการเลือกตั้งกุมารันก็จะสามารถทำเรื่องดีๆได้มากมายไม่รู้จบแต่กุมารันก็ไม่เอาด้วยเพราะว่าเขาไม่อยากไปยุ่งกับเรื่องวุ่นวายวันต่อมาที่หน้ากรมสรรพากรระหว่างที่กุมารันกำลังดื่มชาอยู่เขาก็ได้สังเกตเห็นกลุ่มคนที่กำลังยืนรออะไรบางอย่างอยู่เลยเดินไปถามว่ามาทำเรื่องอะไรเขาเห็นพวกเธอมายืนรอตรงนี้นานสามสัปดาห์แล้วซึ่งเธอก็บอกไปว่าพวกเธอมารอที่นี่สามเดือนแล้วต่างหากพ่อของพวกเธอทำงานให้รัฐบาลและได้ตายในหน้าที่ซึ่งพวกเธอต้องได้รับงานสานต่อจากพ่อแต่จนถึงวันนี้พวกเธอยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยเพราะพวกสรรพากรต้องการเงินห้าแสนรูปีถึงจะยอมให้งานได้กุมารันเลยขอเอกสารเพื่อที่จะเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ให้แต่ก็ไม่มีใครสนใจลากตัวเขาออกมาระหว่างนั้นเองราจาเพื่อนของเขาก็ได้มาหาพอดีกุมารันเลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง ราจาก็เลยจะช่วยคุยให้เพราะเขาก็เป็นหนึ่งในพวกของสภาท้องถิ่นซึ่งพอราจาโทรไปปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็มาเรียกคนกลุ่มนั้นเข้าไปทันทีทำเอากุมารานี่งงเลยที่ราจาสามารถสั่งการพวกสัมมกรได้อย่างรวดเร็ววันต่อมาได้มีแก๊งหนุ่มชุดขาวมายืนดักกุมารานที่หน้าบ้านมาบอกให้เขาเลิกทำเกษตรอินทรีย์ซะเพราะมันส่งผลกระทบมาที่พวกเขาพวกเขาไม่สามารถขายปุ๋ยกับยาฆ่าแมลงได้เลยซึ่งกุมารานก็ไม่ยอมหยุดยังคงสอนพวกชาวบ้านถึงโทษของปุ๋ยเคมีและก็แนะนำวิธีปลูกพืชให้ปลอดภัยไร้สารเคมีเลยทำให้พวกพ่อค้าปุ๋ยไม่พอใจยกพวกมาเผาไล่ชาวบ้านที่สนับสนุนกุมารันแถมยังไปทำลายบ้านของพวกชาวบ้านอีกทำให้พวกชาวบ้านหวาดกลัวมากๆมาขอร้องให้กุมารันเลิกทำเกษตรได้แล้วเพราะไม่อย่างนั้นจะต้องเกิดการสูญเสียที่มากกว่านี้แน่ๆในคืนนั้นกุมารันก็ได้มาปรึกษากิริว่าควรจะทำยังไงต่อดีกิริก็ได้บอกว่ากุมารันได้สร้างศัตรูไว้มากมายเช่นพวกปล่อยเงินกู้พวกธุรกิจยาฆ่าแมลงและพวกขายผักโกงราคาซึ่งพวกมันไม่พอใจที่กุมารันมาให้ความรู้กับชาวบ้านจนส่งผลเสียต่อรายได้ของพวกมันซึ่งกุมารันเนี่ยก็เครียดมากๆไม่รู้จะทำยังไงต่อดีเพราะทุกคนที่นี่ก็เชื่อมั่นในตัวเขากิริเลยแนะนำให้กุมารันไปหาพวก เอ็ม แอล เอ เดี๋ยวนี้เพราะพวกนั้นมีอำนาจสามารถจัดการได้ทุกอย่างวันต่อมากุมารันก็ได้ไปที่ฐานของพวก เอ็ม แอล เอ ราจาก็ได้พากุมารันไปหาปานเดียนซึ่งปานเดียนก็ตกลงที่จะช่วยก่อนจะโทรศัพท์ไปสั่งให้พวกที่มีปัญหากับกุมารันหยุดซะซึ่งพอเรื่องทุกอย่างจบลงพอกุมารันจากไปปานเดียนก็ได้ห้ามไว้เพราะเขาได้ช่วยกุมารันแล้วคราวนี้กุมารันจะต้องทำอะไรตอบแทนเขากิริเลยมาช่วยคุยให้เสนอว่าพวกเขาจะให้กุมารันมาเข้าร่วมพรรคของปานเดียนเพราะกุมารันมีคนติดตามเยอะมากๆถ้ากุมารันได้เข้าร่วมพรรคของปานเดียนพรรคของปานเดียนก็จะได้รับความนิยมมากขึ้นไปอีกซึ่งปานเดียนก็ตกลงยอมรับข้อเสนอนี้แต่พี่กุมารันแล้วนี่ตัวสั่นเลยในเย็นนั้นแม่ของกุมารันก็มาโวยใหญ่ที่กุมารันจะลงเล่นการเมืองเพราะการเล่นการเมืองมันก็เหมือนกับการขุดหลุมฝังศพตัวเองซึ่งกุมารันก็บอกให้แม่ใจเย็นๆเพราะสิ่งที่เขาทำก็เพื่อความสุขของทุกคนเขายอมลำบากตรากตรำทำทุกอย่างเพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างมาแต่พวก เอ็ม แอล เอ ก็สามารถทำทุกอย่างได้อย่างสบายๆเพียงแค่โทรศัพท์กิ้งเดียวก็สามารถเปลี่ยนชุดคนได้พวกเขาทำทุกอย่างได้ภายในเวลาแป๊บเดียวฉะนั้นเขาคิดทุกอย่างถี่ถ้วนแล้วที่จะลงเล่นการเมืองหลังจากนั้นกุมารันก็มาบ่นว่าสิ่งที่เขาทำนั้นก็เพื่อประเทศชาติเท่านั้นเขาทำผิดอะไรไปซึ่งกีตาเธอก็เข้าใจและก็พูดให้กำลังใจให้กุมารันสู้ต่อไปวันต่อมาหัวหน้าพรรคก็ได้มาขึ้นพูดปราศัยก่อนที่จะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับกุมารันที่จะมาเป็นลูกพรรคคนใหม่ของพวกเขาและก็มอบดาบทองคำให้แต่พอกุมารันเดินออกมาก็โดนยึดดาบเพราะมันเอาให้แค่พอเป็นพิธีเฉยๆทำเอากุมารันนี่เซ็งเลยเพราะการเมืองมันมีแต่การหลอกลวงฉาบฉวยกอบโกยผลประโยชน์ให้กับตัวเองเขาก็นึกว่าถ้าเขาได้ลงเล่นการเมืองมันจะทำให้เขาได้ทำความดีได้มากขึ้นซะอีกซึ่งกิริก็บอกว่าเรื่องการเมืองมันลึกซึ้งนายเหยียบเข้ามาแล้วท้ายที่สุดนายก็จะเข้าใจมันเองฉันจะสอนให้นายดูว่าจริงๆแล้วนักการเมืองทำอะไรได้บ้างก่อนที่กิริจะเดินออกไปโวยวายสั่งให้รถหยุดและไปด่าตำรวจที่ไม่ยอมช่วยพาคุณยายข้ามถนนซึ่งพวกตำรวจเนี่ยก็กลัวรีบหยุดรถแล้วก็พายายข้ามถนนก่อนที่จะให้เงินกับกิริไป หลังจากที่กิริมาหากุมารันเขาก็บอกว่าถ้าคนธรรมดาทำเรื่องเมื่อกี้ก็คงโดนหวดไปแล้วแต่เขาเป็นถึงลูกพรรคของ เอ็ม แอล เอ เลยมีสิทธิ์มีเสียงที่จะทำอะไรได้มากกว่าคนปกติกุมารันเลยถามกิริว่าช่วยแนะนำเขากับนักการเมืองดีๆของพรรคนี้ทีเขาจะได้ไปพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาต่างๆกิริก็เลยบอกว่ามาใหม่อย่าเพิ่งใจร้อนกุมารันจะต้องทำงานให้พวกมันและไต่เต้าไปทีละขั้นให้เป็นที่ยอมรับให้ได้ซะก่อนเขาถึงจะสามารถทำอะไรได้มากขึ้นในเย็นนั้นกุมารันก็มาถามปานเดียนว่ามีอะไรให้เขาทำหรือเปล่าปานเดียนเลยสั่งให้กุมารันไปซ่อมก๊อกน้ำและล้างห้องน้ำซะซึ่งห้องน้ำนี่แบบสะอาดมากๆหลังจากที่ทำงานเสร็จปานเดียนก็ใช้งานกุมารันต่อสั่งนู่นสั่งนี่สารพัดส่วนตัวเองก็แต่นั่งเล่นไพ่ซึ่งกุมารันก็หัวเสียมากๆกลับบ้านทำหน้าบูดเข้าไปขังตัวเองอยู่ในห้องแต่หลังจากนั้นวันต่อมากุมารันก็ได้เปลี่ยนลุคใหม่เข้ามาอย่างร่าเริงทำความสะอาดห้องน้ำสมัยเอี่ยมเตรียมเสื้อผ้าให้ปานเดียนทำกับข้าวโคตรจะอร่อยแถมยังพูดประจบสอพอแบบสุดๆทำเอาปานเดียนนี่แปลกใจมากๆที่กุมารันเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้หลังจากนั้นกุมารันก็คอยปรนนิบัติรับใช้ดูแลปานเดียนอย่างดีทำให้เขาได้กลายเป็นคนสนิทเป็นเด็กข้างไข่ของปานเดียนกันเลยทีเดียวสนิทถึงขั้นมีคนในพรรคมาขอตัวกุมารันไปแทนแต่ปานเดียนเนี่ยกลับไม่ยอมบอกไปว่านายจะเอาเมียฉันไปก็ได้แต่อย่ามาขอตัวเขาไปบอกเลยว่าเมียปานเดียนนี่กำหมัดแน่ๆต่อมาระหว่างที่กุมารันกำลังซักผ้าราจาก็ได้เกิดไอหนักขึ้นมาจนกุมารันต้องพาเข้าไปโรงพยาบาลซึ่งผลตรวจก็ออกมาว่าราจาป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ทำให้กุมารันเนี่ยเศร้ามากๆต่อมาปานเดียนกับกุมารันก็ได้มาที่สำนักงานใหญ่ของพรรคซึ่งระหว่างที่ขึ้นลิฟต์ปานเดียนเนี่ยก็ทำหน้าเครียดมากๆเพราะเขากลัววานาตีสุดๆเธอเป็นหัวหน้า พี อาร์ ของ India Operation ทุกๆครั้งที่หัวหน้าพรรคจะทำอะไรก็จะต้องปรึกษาเธอตลอดทุกสิ่งทุกอย่างเกมการเมืองพรรคไหนแพ้หรือชนะจะเป็นเธอที่มีหน้าที่ตัดสินใจเรื่องนี้และเธอก็เป็นผู้หญิงที่น่ากลัวมากๆหลังจากที่มาถึงหน้าห้องปานเดียนก็ให้กุมารันรอเขาอยู่หน้าห้องซึ่งวานาตีเธอก็เฉ่งเรื่องนโยบายของปานเดียนที่จะสร้างตึกบนพื้นที่การเกษตรปานเดียนที่ตอบคำถามไม่ได้ก็เลยเรียกกุมารันให้มาช่วยซึ่งกุมารันเนี่ยก็สามารถตอบคำถามทุกอย่างได้อย่างชัดเจนแถมมีความรู้เรื่องกฎหมายต่างๆด้วยวานาตีก็เลยถามว่าพวกเขาจะสร้างอะไรที่นั่นกุมารันเลยบอกว่าพวกเขาจะสร้างสถาบันรักษามะเร็งฟรีก่อนที่เขาจะอธิบายโครงการต่างๆในอนาคตให้วานาตีฟังวานาตีที่เห็นถึงความอัจฉริยะของกุมารันเลยถามว่าเขาเรียนจบอะไรมากุมารันเลยบอกความจริงว่าเขาจบจาก เอ็ม เทค คณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมและวิศวกรรมสาขาเกษตรศาสตร์ส่วนเรื่องการเมืองเขากำลังเรียนรู้อยู่ซึ่งวานาตีเธอก็เกิดสนใจกุมารันขึ้นมาเลยชวนเขาให้มาร่วมทีม พี อาร์ กับเธอแต่กุมารันก็ปฏิเสธเพราะเขาไม่อยากทิ้งปาเดียนไปก่อนที่เขาจะเฮลั่นพูดสรรเสริญท่านหัวหน้าพรรคและก็เดินออกไปซึ่งวานาตีกับหัวหน้าพรรคก็ไม่ค่อยไว้ใจกุมารันสักเท่าไหร่เพราะเขาจะต้องมีแผนอะไรอยู่แน่ๆหลังจากที่ออกมาจากสำนักงานปานเดียนก็ถามกุมารันว่าทำไมกุมารันถึงไม่ทิ้งเขาไปอยู่พวกวานาตีกุมารันเลยบอกว่าถ้าเขาไปแล้วใครจะเป็นคนล้างห้องน้ำทำกับข้าวให้ปานเดียนล่ะทำเอาปานเดียนนี่ขำกากเลยตัดไปที่วานาตีลูกน้องของเธอก็ได้มารายงานว่าตอนนี้พวกพรรครัฐบาลได้ระมัดระวังกันมากจนพวกเขาไม่สามารถเข้าไปสืบอะไรได้เลยวานาตีเลยสั่งว่าพวกเขามีเวลาเพียงแค่หกเดือนก่อนวันเลือกตั้งพวกเขาจะต้องปลุกปั่นผู้คนและรายงานข่าวให้ทุกคนได้รับรู้ต่อมา วรรณตีก็ได้นัดกุมารันให้มาพบคุยเรื่องท่านมุขยมนตรีซึ่งเธอต้องการให้กุมารันช่วยคิดแผนที่จะโจมตีท่านมุขยมนตรีแต่กุมารันเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเพราะถ้าจะโจมตีพรรครัฐบาลพวกเขาควรโจมตีตำแหน่งที่อยู่กลางๆไม่ใช่โจมตีตำแหน่งบนสุดวรรณตีเลยแนะนำให้โจมตีเกสวะรัฐมนตรีสาธารณสุขซึ่งหมอนี่ได้ไปรับยาต่างชาติผิดกฎหมายเข้ามาทดลองกับผู้ป่วยแต่ถึงเธอจะแฉเรื่องนี้ไปไม่นานทุกคนก็คงลืมเรื่องทุกอย่างไปแน่นอนกุมารันเลยโทรถามกิริเรื่องของเกสวะเพราะเมื่อก่อนกิริเคยอยู่พรรครัฐบาลซึ่งกิริก็ให้ข้อมูลมาว่าเกสวะมันเป็นเสือผู้หญิงชอบลวนลามสาวๆหลังจากที่ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเกสวะเพียงพอแล้วกุมารันก็มีข้อแลกเปลี่ยนนั่นก็คือเขาต้องการให้วรรณตีทำยังไงก็ได้ให้ผู้คนทั่วอินเดียได้รู้จักในตัวเขามากขึ้นซึ่งวรรณตีก็ตกลงที่จะช่วยแต่เธอก็ไม่ขอยืนยันว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่าเพราะมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเช้าวันต่อมาหลังจากที่กุมารันกลับมาถึงบ้านกีตาเธอก็ได้กลิ่นน้ำหอมมาจากตัวของเขาซึ่งมันเป็นกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงและฉุนมากๆทำให้เธอเข้าใจผิดคิดว่ากุมารันต้องแอบมีกิ๊กแน่ๆทำเอากุมารันนี่โมโหเลยที่โดนกล่าวหาว่าแอบมีกิ๊กวันต่อมากุมารันก็ได้ถูกพวกมุขยมนตรีจับตัวมาเพื่อถามว่าเมื่อคืนก่อนกุมารันได้ไปคุยกับวรรณตีเรื่องอะไรซึ่งกุมารันพี่แกก็เล่นลิ้นแบบสุดๆจะพูดอะไรก็ต้องมีข้อต่อรองตลอดบอกว่าเขามีข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับวรรณตีซึ่งกุมารันก็เป็นนกสองหัวไม่ฝักฝ่ายใดทั้งสิ้นเขาจะขออยู่ข้างกับฝ่ายที่ชนะก็พอทำเอาซัดท่านมุขยมนตรีเนี่ยชอบใจเลยที่ไอหมอนี่มันเหลี่ยมจริงๆตัดไปที่พวกวรรณตีเธอก็ได้แฉเรื่องที่เทสวะได้ลวนลามเด็กสาวคนหนึ่งพร้อมกับให้หลักฐานข้อความเสียงที่เทสวะคุยกับเด็กคนนั้นทำจนเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วอินเดียแต่เทสวะก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้รู้จักกับเด็กสาวคนนั้นเลยในคืนนั้นกุมารันก็ได้นำฝูงชนเดินประท้วงขอความเป็นธรรมให้กับเด็กสาวที่ถูกลวนลามและก็เรื่องยาผิดกฎหมายส่วนทางด้านวรรณตีเธอก็ให้ airtime กับกุมารันมากๆสั่งให้กล้องโฟกัสไปที่กุมารันอย่างเดียวส่วนทางด้านตำรวจก็ได้บุกเข้ามาสลายการชุมนุมตีกันอย่างดุเดือดมีก็เพียงแต่กุมารันเท่านั้นที่ยืนนิ่งไม่ไหวติงยอมโดนตีอยู่ฝ่ายเดียวซึ่งการประท้วงของกุมารันครั้งนี้มันก็ได้ขึ้นเทรนไปทั่วอินเดียระหว่างนั้นเองก็ได้มีหมอกควันมาปกคลุมพวกเขาไว้ซึ่งราจาก็บอกว่านี่เป็นฝีมือของพวกเขาเองจะต้องมีคนตายเท่านั้นผู้คนถึงจะหันมาสนใจสิ่งที่กุมารันต้องการเขาจะสละชีวิตตัวเองให้กุมารันแทนเขาแล้วก็โทษพรรครัฐบาลซะซึ่งกุมารันเนี่ยก็ไม่เอาด้วยแต่ราจาก็บอกว่าถึงยังไงเขาก็ต้องตายอยู่ดีอย่างน้อยเขาก็ขอตายด้วยน้ำมือของกุมารันก็พอก่อนที่เขาจะเอามีดมาแทงตัวเองตายไปซึ่งพอควันจางลงกุมารันเนี่ยก็ตะโกนร้องไห้ด้วยความเสียใจอย่างบ้าคลั่งก่อนที่จะถูกตำรวจหิ้วขึ้นรถไปซึ่งข่าวการประท้วงที่มีคนตายในครั้งนี้มันก็ได้แพร่กระจายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วอินเดียส่วนเทสวะก็ได้ถูกปลดออกจากตำแหน่งตัดไปที่กุมารันหลังจากที่เขาตื่นขึ้นมาไอหัวหน้าพรรคก็ทำเป็นเสแสร้งมาดูอาการของกุมารันส่วนกีตาเธอก็จำกลิ่นน้ำหอมของวรรณตีได้ก็เลยรู้ว่าที่ผ่านมากุมารันได้มาอยู่กับเธอทำเอาเธอนี่เหม็นขี้หน้าสุดๆตัดไปที่มุขยมนตรีพวกมันก็ส่งคนมาเก็บกุมารันฉีดยากล่อมประสาทก่อนที่จะมายิงทิ้งแต่กุมารันก็ได้สติก่อนหยิบเก้าอี้ฟาดเข้าไปเต็มๆและก็หนีออกมาซึ่งกุมารันเนี่ยก็เดินเมาโซซัดโซเซเข้าไปแอบในห้องน้ำแต่พวกนักฆ่าเนี่ยก็วิ่งกรูตามมาขอเข้าห้องน้ำด้วยพอพวกมันเข้ามาได้ก็ได้เจอกับกุมารันในโหมดสินกรรมเข้าสิงจัดการกระทืบต่อยเตะพวกมันรัวๆในห้องน้ำสปูนแตกและก็ออกไปรัวหมัดต่อข้างนอกจัดการพวกนักฆ่าทั้งหมดซักกะแตตุ๋ยก่อนที่เขาจะวิ่งหนีหากระสุนกระโดดลงไปในน้ำซึ่งไอ้พวกนักฆ่าเนี่ยมันก็นึกว่ากุมารันตายแล้วเลยรีบรายงานให้ท่านมุขยมนตรีทราบเช้าวันต่อมา หลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวว่ากุมารันได้ตายไปแล้วก็พากันร้องไห้ด้วยความเสียใจแต่ระหว่างนั้นเองกุมารันก็ได้กลับมาเดินเข้ามาแบบหล่อเท่ทำให้พวกชาวบ้านดีใจเฮกันลั่นนักข่าวเนี่ยก็ได้มาสัมภาษณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนที่พยายามจะฆ่าเขาซึ่งกุมารันเนี่ยก็ทำเป็นร้องไห้โอดโอยบอกว่าไม่มีฆาตกรคนไหนที่เขาจะบอกชื่อหรอกและพวกมันก็ต้องการไม่ให้เขาได้อยู่กับทุกคนที่นี่สาเหตุที่เขารอดมาได้ก็เพราะความรักจากทุกคนซึ่งพวกชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่าถ้าใครบังอาจจะมาทำร้ายกุมารันพวกเขาจะจัดการซะก่อนที่พวกชาวบ้านจะโทรเรียกญาติพี่น้องของตัวเองจากต่างเมืองให้มาที่นี่กันหลังจากที่เข้ามาในบ้านกีตาก็ถามว่าแผนนี้เป็นของวรรณตีหรือเปล่าและสรุปเขากับวรรณตีเป็นชู้กันจริงๆใช่ไหมซึ่งมันก็ทำให้กุมารันโมโหรำคาญมากๆไปเตะต่อยเสาและก็บอกว่าเขามีชู้พอใจหรือยังกีตาเธอก็เลยยิ้มทั้งน้ำตาและก็พูดตัดพ้อตัวเองก่อนที่จะกลับเข้าไปในห้องต่อมากุมารันก็ได้ไปหาวรรณตีที่ห้องเพื่อมาคุยเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเรื่องทุกอย่างเขาไม่ได้ทำเหตุการณ์มันฉุกละหุกจริงๆก่อนที่ทั้งสองคนจะมานั่งทานดินเนอร์ด้วยกันซึ่งกุมารันก็มาปรึกษาเธอว่าเขาต้องการเป็น เอ็ม แอล เอ ซึ่งวรรณตีเธอก็จะช่วยเพราะเห็นว่าความนิยมของเขาใช้ได้มีภาพลักษณ์เป็นคนใจดีแต่ติดปัญหาเรื่องเงินเพราะจะต้องใช้เงินหลายล้านในการเตรียมตัวสื่อประชาสัมพันธ์การรายงานข่าวแถมทุกคะแนนโหวตจะต้องซื้อเอาด้วยซึ่งกุมารันก็ไม่เอาเพราะเหตุผลนี้แหละเงินหลายล้านถึงได้ถูกฉ้อโกงเพื่อการเลือกตั้งเขาจะชนะการเลือกตั้งอย่างใสสะอาดก่อนที่เขาจะขอให้วรรณตีช่วยเรียกรวมคนเพื่อให้เขาได้ขึ้นปราศรัยเป็นครั้งแรกวันต่อมากุมารันก็มายืนซ้อมพูดบนเวทีคนเดียวซึ่งพี่แกก็ตะกุกตะกักไม่เป็นตัวของตัวเองเลยทำให้กิรีแนะนำว่าให้กุมารันพูดทุกอย่างออกมาจากใจของตัวเองอย่าพยายามที่จะเป็นเหมือนใครแต่จงโดดเด่นให้ต่างจากคนอื่นส่วนทางด้านวรรณตีเธอก็กำลังจะมาประชุมกับหัวหน้าพรรคแต่ว่าครั้งนี้แปลกไปมากๆเพราะคราวนี้พวกมันไม่ให้เธอมาร่วมประชุมด้วยและไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยทำให้เธอกังวลมากๆโทรบอกให้กุมารันระวังตัวด้วยซึ่งก่อนที่กุมารันจะออกไปประชุมเขาก็ได้พูดสั่งเสียกับพ่อแม่บอกให้พวกท่านมองหน้าเขาให้ดีเพราะมันอาจจะเป็นการมองหน้าเขาเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นกุมารันก็ได้ปั่นจักรยานพากีตาไปที่จัดประชุมแต่ทางดันถูกปิดพวกเขาเลยจำเป็นต้องเดินผ่านตลาดซึ่งในตลาดก็เต็มไปด้วยคนของหัวหน้าพรรคที่ต้องการดักเก็บเขาแต่กุมารันเนี่ยก็สู้กลับไปเดินระแวงไปเรื่อยๆจ้วงแทงกันอย่างดุเดือดจนตลาดแตกซึ่งกีตาเธอก็ถูกลุกหลงไปด้วยทำให้กุมารันโมโหมากๆแทงพวกมันรัวๆก่อนที่จะรีบแบกพาเธอหนีออกไปซึ่งวรรณตีเธอก็ได้เข้ามาช่วยไว้และพากีตาไปโรงพยาบาลส่วนกุมารันก็ได้บอกกับสื่อข่าวว่านี่คือสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศนี้หลักฐานความโหดร้ายของรัฐบาลพวกเขาไม่สนใจความสุขของประชาชนรัฐบาลหัวรั้นหิวแต่ตำแหน่งและจะยึดติดกับมันไปจนตายพวกเขากลัวว่าผมจะไปแทนที่ตำแหน่งเลยแอบวางแผนที่จะฆ่าผมระหว่างทางมาที่นี่มีดที่แทงลงมาเพื่อฆ่าผมมันได้แทงลงไปที่ภรรยาของผมด้วยนี่คือวิธีที่พวกเขาหนีรอดด้วยกลยุทธ์ทางการเมืองและพวกคุณทุกคนก็โหวตให้พวกเขาอย่างน่าไม่อายก่อนที่กุมารันจะขึ้นไปบนเวทีได้สำเร็จซึ่งพวกหัวหน้าพรรคก็ได้ใช้แผนสุดท้ายโดยพวกเขาได้ส่งคนไปเผาบ้านของกุมารันส่วนทางด้านกุมารันระหว่างที่เขากำลังพูดอภิปรายอยู่กิริก็มาแจ้งข่าวว่าพ่อแม่ของกุมารันได้เสียชีวิตแล้วทำให้กุมารันเสียใจมากๆร้องไห้ออกมาและบอกกับทุกคนว่าเมื่อสักครู่นี้พ่อแม่ของเขาได้ถูกเผาทั้งเป็นในบ้านและทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของพรรครัฐบาลหรือพรรคของเขากันแน่ซึ่งพวกชาวบ้านก็โมโหแทนกุมารันมากๆวิ่งกรูไปที่รถบัสของหัวหน้าพรรคและก็โยนระเบิดไฟใส่ทำให้พวกหัวหน้าพรรคถูกไฟคลอกตายทั้งเป็นในรถจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตไปทั่วอินเดียเช้าวันต่อมา กุมารันก็ได้ไปที่บ้านเพื่อดูศพของพ่อแม่เขาท่ามกลางความเสียใจของเหล่าชาวบ้าน สามสี่ เดือนต่อมาหลังจากที่หัวหน้าพรรคได้ตายไปตำแหน่งหัวหน้าพรรคของพรรคกุมารันก็ได้ว่างซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ก็ได้โหวตให้กุมารันขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคแทนซึ่งกุมารันก็น้อมรับไว้และก็สัญญาว่าเขาจะช่วยเหลือประเทศนี้ให้ดียิ่งขึ้นหลังจากที่ถึงวันเลือกตั้งการเลือกตั้งก็เต็มไปด้วยความคึกคักประชาชนได้เข้ามาร่วมเลือกตั้งสูงถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกคนล้วนสนใจการเมืองมากขึ้นจนสุดท้ายกุมารันก็ชนะและได้เป็นมุขยมนตรีคนใหม่ซึ่งเขาก็ได้ไปออกรายการโหนกระสวยโดยมีพี่หนุ่มกุนเชียงได้ถามคำถามว่าช่องรายการของเขาได้วิพากษ์วิจารณ์กุมารันไว้หนักมากแต่ทำไมกุมารันถึงมาร่วมรายการนี้เป็นรายการแรกกุมารันก็ได้ตอบว่าเพื่อเป็นตัวอย่างว่าเขาไม่ใช่คนที่มีความสุขกับคำเยินยอแต่เป็นคนที่จะแก้ไขความผิดพลาดจากคำวิจารณ์นักข่าวได้ถามคำถามอีกข้อว่ากุมารันได้รับความรักจากประชาชนมากมายแต่เขาก็ยังปราศจากเสียงส่วนมาก เก้าสิบห้า ที่นั่งเขามีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างกุมารันเลยตอบไปสั้นๆว่าผมจะเรียนรู้ครับและหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดศูนย์ คะแนนส่วนทางด้านเว็บ Rotten Tomato ก็ไม่ได้มีคะแนนโหวตจากนักวิจารณ์แต่ฝั่งคนดูได้ไปเพียงแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาวผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป เจ็ด คะแนนครับผมซึ่งก็ถือได้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สะท้อนมุมมองทางการเมืองได้ดีเลยครับที่ผมให้คะแนนสูงเนี่ยก็เพราะว่าบางส่วนมันมีความคลับคล้ายคลับคลากับบ้านเรายังไงไม่รู้นะดูแล้วอินจัดๆเลยอยากจะแนะนำเลยนะครับว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยลองไปหาดูกันได้มีรายละเอียดหลายอย่างที่ผมเนี่ยไม่ได้เล่าไปเยอะเลยซึ่งสามารถไปรับชมกันได้ที่ Prime Video เลยนะครับโอเคถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ